หนาว
เช้านี้หนาวหนาว พาพี่น้องมาหาอยู่หากินจ้า น้องเก่าเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ฮะ
ตัวนี้ก็หยุดหยุดวะ
ฮะ
เนี่ยนี่นี่
เออว่ะ
เห็นวะ ถึกปลาดี
ถือด้วยบ่ถือหัวมันคือหยุดหยุด
หือ มันหยุดหยุดอยู่ไหม
หยุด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 
เออ นั่นเห็นวะ
เออเออเออคือคือ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ปาดมาลุ้นกันพี่น้องใส่เบ็ดไว้ค่ะกูว่าใส่เบ็ดไว้มันหยด มันหยดมันหยด ใส่ไว้ในหนองพุ่นได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
เห็นแล้วบ่ ปาด
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยหมูหมูหมูที่ดีเด้อ โอ้ฉันฉัน เห็นแล้ว โอ้
มินบ่วะอุ้ยมิน
ฮะ
อุ้ยมิน
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เฮ็ดจั่งใดวะ
อุ้ยปากมันบาดบ่ล่ะหมู
เนาะมันถือกี่โดนแล้วนี่
ดึงขึ้นมาโลดนะ
อืม ต้องค่อยๆมันมันดิ้นมันก็สิหลุด อุ้ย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 
โอ้โอ้ย โอ้ยหมู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออเออ ฉันก็บ่มีหยังมาซอยเธอเลย บ่ได้ถือหยังมาเลยแหม ว้าพี่น้องเอาไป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  ป๊าดอีอุย
อุ้ยปลาดุกใหญ่
ป๊าดโตแบบงามเลยพี่น้อง
อืมถืออยู่โดนแล้ว
โอ้ย
อืม ปาดพี่น้อง
อืมโตแบบงามเนืองบานนี่ป๊า
อืม
ด ป๊าดหมานคักมื้อนี้
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เช้านี้หมานแล้วจ้าหาอยู่หากินได้อีอุยพี่น้องเหลืองอุยหุยเลยจ้ะ ป๊าดหลังอื่นเด้อหมัว หึ
คือบ่ถือ
ป๊าดเอาไว้จั่งใดล่ะบัดเอาไว้ซะก่อน
ปาด
ป๊า
อืม
ดเออ ใส่เบ็ดค่ะพี่น้อง
ปาด ใหญ่
ได้ปลาดุกใหญ่ป๊าด
โอ้ย เยอะ
แม่นบ่
อืมเยอะอยู่
ฮะ อันนี้เพิ่นใส่หลอกไว้อันใส่ไส้ไว้ค่ะพี่น้อง นี่แต่ปลาหน่อยปลาน้อยเราไม่เอานะเอาไว้นั่นแหละ เราไม่เอาปลาน้อยค่ะเอาปลาใหญ่ เพิ่นใส่เบ็ดไว้รอบรอบหนองเลยค่ะพี่น้อง อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งนี้มีสองสามหลังแล้วก็ ไปฝั่งนอกจังสันค่ะ ใส่คือจังเฮาใส่ในไหนาค่ะพี่น้อง <laughs> ลองเบิ่งค่ะเพราะว่าอัน <coughs> มันหนาวสิมาตึกปลากินก็บ่ได้ดอกพี่น้อง เย็นปานนี้ผู้ใดสิลงหนอง ก็ต้องหาวิธีจ้ะ ว่าเราจะเอายังไงเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิ ได้ปลานะคะพี่น้องค่ะเช้ามื้อนี้พาพี่น้อง ยามเบ็ด อิหยัง คือส่องเดี๋ยวไปเบิ่ง ให้มันแล้ว ส่องหยัง
โอ้ย ระมัดระวัง
<laughs> ถือว่า ไม่มีอะไร <laughs> เช้ามื้อนี้พาพี่น้องยามเบ็ดค่ะพี่น้องได้ปลาดุกใหญ่โตหนึ่งจ้าหมานอยู่ค่ะพี่น้อง